ก็ ถ้าปีหน้าเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเรามีกำหนดการของปฏิทินปีหน้าแล้ว นะฮะปฏิทินปีหน้าเนี่ยช่วงเดือน เมษาเนี่ยเราจะมี FIFA Day นะฮะซึ่งเป็น FIFA Day ของฟุตซอลที่เราจะเริ่มต้นกับทีมชุดนี้แต่เดิมเนี่ยเรามี Asian Indoor Game แต่ว่าก็ถูกยกเลิกไปนะครับในปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการแข่งขันตรงนั้น ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้โอกาสของ FIFA Day เนี่ยให้นะครับแล้วก็รวบรวมทีมกันมานะฮะอันนี้อาจจะเป็นการผสมผสานแล้วนะฮะระหว่าง ชุดที่ไปฟุตซอลโลกกับชุดนี้ นะครับซึ่งผมคิดว่ามีหลายคนที่มีโอกาสตรงนั้นอันนี้เป็น แชมเปี้ยนชิพแรกที่เราจะต้องแข่งขันนะครับ ตอบมาก็จะเป็นเรื่องของ ที่จะเป็น Official จริงๆนะครับก็คือซีเกม นะครับในปลายปี นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเชื่อว่า Indoor Game ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็ยังไม่ได้กำหนด วันเวลาที่ชัดเจนนะฮะถ้าไม่งั้นก็จะมีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น FIFA Day นะครับอาจจะ2 FIFA Day นะครับในช่วงเดือนเมษาแล้วก็เดือน กันยา หรือสิงหา นะครับแล้วก็จะมา Indoor Game ซึ่งอันนี้ก็จะต้องไปหาข้อมูลกันนะให้ถ่องแท้ว่าจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือซีเกมที่ ไทยเป็นเจ้าภาพ นะก็สำหรับเรื่องของโค้ชมิเกลเนี่ยก็เคยได้เรียนทางสื่อมวลชนไปแล้วนะว่าหลังจากการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็รวมทั้งได้คุยกับมิเกลก่อนหน้าที่ จะเป็นก่อนหน้าที่จะเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นี้ว่าเราจะ คุยกัน เจรจากันนะครับสำหรับในวันข้างหน้าคือสัญญาเนี่ยของมิเกลเนี่ยจะหมดในเดือนธันวานี้ นะครับ การต่อสัญญาก็จะหมายถึงว่าตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่า มันก็คงจะมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างที่จะต้องคุยกันนะครับก็คือแทนที่จะคุย ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของทีมชาติอย่างเดียวเนี่ยนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือว่าชุดอาเซียนชุดนี้นะครับในวันข้างหน้าหรือว่าการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าและปีต่อๆไปเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องคุยเป็นโปรเจกต์นะฮะโปรเจกต์ของฟุตซอลไทยที่นอกเหนือจากการทำหน้าที่ทีมชาติอย่างเดียวนะครับการเรื่องของเยาวชนเรื่องของ grassroots ซึ่งปีหน้าเนี่ยนะครับผมกำลังคุยกับทางอาเซียนอยู่ว่าเราอยากจัดเป็นระดับ U20 นะฮะหรือจริงๆแล้วก็คงเป็น U19 เพื่อทดแทนการขาดหายไปของ AFC U20 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะ cover ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือว่าชุด B หรือว่าชุด U19 ที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ซึ่งจะเป็น คล้ายๆกับชุด U20 เมื่อ สมัยก่อนที่เรามีการแข่งขันของ AFC เป็นรายละเอียดมากกว่า นะฮะว่า ข้อตกลงเนี่ย นะครับในลักษณะที่ตอนนี้เรามี เนื้องานหรือว่าเนื้อหาที่จะต้องให้เขา ดูแลความรับผิดชอบเนี่ยเขาสามารถที่จะ ไปต่อยอดตรงนี้ให้เราได้ด้วยได้หรือไม่นะครับแล้วก็เงื่อนไขในเรื่องของการที่จะ ทำงานในลักษณะที่เป็น full time หรือว่าลักษณะเต็มเวลากับเราเนี่ยก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องดูว่า มันจะสามารถที่จะ ไปสู่ข้อตกลงหรือว่าสรุปเป็นข้อตกลงได้อย่างไร
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ